พระเยซูเจ้าทรงนำข่าวดีมาประกาศให้แก่มนุษย์ได้รับรู้ ข่าวดีของการที่พระเจ้าทรงเป็นพระบิดาทรงความรักเรา และรักอย่างไม่มีเงื่อนไข ข่าวดีที่ว่ามนุษย์แต่ละคนนั้นเป็นลูกของพระเจ้า ในเมื่อทุกคนมีพ่อเดียวกัน มนุษย์ทุกคนเป็นพี่น้องกัน นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงประกาศตลอดชีวิตของพระองค์และทรงทอดหมายเป็นคำสอนสำหรับศิษย์ของพระองค์ เป็นที่น่าสังเกตว่าพระองค์ทรงเดินไปเทศสอนในทุกแห่ง ไม่ว่าจะในสวน ไม่ว่าจะในที่สาธารณะ ไม่ว่าจะในสารธรรม ทรงต้องการจะบอกให้เห็นชัดเจนว่าข่าวดีนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่อยู่เฉพาะแค่ในวิหารในโบสถ์ แต่เป็นข่าวดีที่ลงมาในชีวิตประจำวัน ชีวิตความเป็นอยู่ของคนนั้นเมื่อได้ข่าวดีนี้แล้ว ชีวิตความเป็นอยู่ในแต่ละวันนั้นกลับเป็นข่าวดี เพราะว่าเป็นข่าวดีที่ว่า ขณะที่กำลังดำเนินชีวิตอยู่ตามลำพังนั้น มีองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมาร่วมชีวิตอยู่ด้วย ในขณะที่มีครอบครัวเล็กๆ ก็มีข่าวดีของพระเจ้าที่บอกว่าทุกคนเป็นลูกของพระเจ้าเป็นพี่น้องของเรา ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ทำให้ข่าวดีนี้เข้าไปถึงบริบทของชีวิตแต่ละวัน ทำให้ชีวิตแต่ละวันนั้น มีอะไรที่เป็นคุณค่ามากกว่าที่มองเห็น เพราะว่า ข่าวดีของพระเจ้านำความยิ่งใหญ่ของการประทับอยู่ของพระเจ้ามาให้แก่เรา ฉะนั้นพระเยซูเจ้าจึงทรงเทศสอนในทุกแห่ง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เจอประชาชนที่ไหน พระองค์ก็ทรงเทศที่นั่น สอนที่นั่น ทำอัศจรรย์ที่นั่น เพื่อบ่งบอกให้เห็นว่าข่าวดีนั้นจะต้องเป็นข่าวดีที่เข้าไปถึงชีวิตประจำวัน ในความเป็นอยู่ ประจำวัน เป็นการบ่งบอกให้เราโดยนัยยะว่า พระวาจาของพระเจ้าและข่าวดีนั้น เราอย่าไปฟังเฉพาะในวัด หลังจากฟังในวัดเสร็จแล้วก็ออกมา ทิ้งข่าวดีของพระเจ้าไว้ในวัด แต่ตรงกันข้ามข่าวดีของพระเจ้าที่รับฟังในวัด แต่ละครั้งที่มาร่วมพิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณแล้ว นำข่าวดีนี้ให้เป็นชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ตื่นไปจนถึงเวลาเข้านอน ข่าวดีของพระเจ้าจะต้องเป็นข่าวดีเกี่ยวกับชีวิตของเรา ไม่ใช่เป็นข้อมูลดีๆ ที่พระองค์มาสอน แต่เป็นข้อมูลที่เป็นข่าวดี แล้วก็ข่าวดีตัวนี้มีฤทธิ์อำนาจในการเปลี่ยนชีวิตของเราให้เป็นข่าวดี ให้มีข่าวดีอย่างต่อเนื่อง พระวรสารของนบุญมาระโกบทที่สามข้อเจ็ดถึงข้อสิบสอง พูดว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จออกไปยังทะเลสาบกับบรรดาศิษย์ ผู้คน หมู่ใหญ่จากแคว้นคาลิลีติดตามพระองค์ ผู้คนจากแคว้นยูเดียจากกรุงเยรูซาเล็มจากแคว้นอิดูเมอา จากอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำจอร์แดนและจากบริเวณเมืองไทระและไซดอนเป็นหมู่ใหญ่ ได้ยินสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงทำก็มาเฝ้าพระองค์ พระองค์จึงทรง สั่งพวกเขา ให้ศิษย์จัดเรือ ไว้สำหรับพระองค์ลำหนึ่ง เพื่อประชาชนจะได้ไม่เบียดเสียดพระองค์ เพราะพระองค์ทรงรักษาผู้ป่วยจำนวนมากจนบรรดาผู้ป่วยด้วยโรคต่างๆเบียดเสียดกันเข้ามาพบ เพื่อพระองค์เพื่อจะได้สัมผัสพระองค์ เมื่อปีศาจทั้งหลายเห็นพระองค์ก็กราบลง พลางร้องตะโกนว่าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้า แต่พระองค์ทรงกำชับอย่างแข็งขันมิให้มันแพร่งพรายว่าพระองค์ทรงเป็นใคร นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตความเป็นจริงพระองค์ทรงนำข่าวดีของพระองค์ไปในทุกบริบท และทุกคนสามารถพบกับข่าวดีของพระองค์ได้ เป็นที่น่าสังเกตว่าคนมากันเบียดเสียดเพื่อจะได้มาสัมผัสตัวพระองค์ พระองค์ทรงมีข่าวดีและทุกคนที่สัมผัส ก็จะสามารถได้รับข่าวดีนั้นได้รับการรักษาด้วย นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการจะบอกศิษย์ของพระองค์ว่า แต่ละครั้งที่เราฟังพระวาจาและข่าวดีแล้วชีวิตของเราจะเปลี่ยนเป็นข่าวดีใครที่มาพบกับเรามาพูดคุยกับเรามาติดต่อกับเราได้ข่าวดีนั้นไปเหมือนกับคนมาพบกับพระเยซูเจ้าและสัมผัสกับพระองค์ และเพื่อให้คนสามารถมองเห็นและได้ยินพระองค์ได้อย่างชัดเจนพระองค์เสด็จขึ้นไปบนเรือลำหนึ่งและจากเรือนั้นก็เทศสอนประชาชนที่นั่งกันอยู่ที่ริมฝั่ง สิ่งนี้ที่นักบุญลูกนักบุญ มาระโกบอกเรานั้นเป็นการตอกย้ำว่าการประกาศข่าวดีของพระเจ้านั้นไม่ใช่เป็นเรื่องของการประกาศข่าวดี เฉพาะในวัดแต่ต้องประกาศข่าวดีในทุกบริบทของชีวิตของเรา ข่าวดีต้องประกาศบนเรือ บนรถบนถนน ในที่ทำงานที่บ้านในครัว ในสังคมที่เราดำเนินชีวิตอยู่เพราะว่าข่าวดีของพระเจ้าต้องเป็นข่าวดีที่ยิ่งใหญ่ที่ไปเติมเต็มชีวิต ไม่ใช่ประกาศเฉพาะแค่ในวัดหลังจากนั้นก็ ทิ้งไว้ในวัดและออกไปดำเนินชีวิตเหมือนกับไม่มีข่าวดี นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการจะบอกเพื่อให้ชีวิตของเราในแต่ละวันนั้นเป็นเหมือนเรือที่พระองค์ทรงขึ้นมาแล้วก็ประกาศข่าวดี ตัวเราแต่ละคนนั้นเวลาที่เราเปิดให้พระองค์เข้ามาในชีวิตของเรา เปลี่ยนชีวิตของเราด้วยข่าวดีของพระองค์แล้ว ตัวเรานั่นแหละจะเป็นที่เหมือนกับธรรมาสน์ที่พระองค์จะประกาศข่าวดีต่อไปให้แก่ทุกคน เพื่อให้ทุกคนได้รับข่าวดีเช่นเดียวกัน นี่คือการท้าทายความเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้า และทำให้ชีวิตของพระเยซูเจ้านั้นยังคงต่อเนื่องในบรรดาศิษย์ ที่ทำให้เห็นชัดเจนว่าพระองค์ยังทรงรักษาทรงประกาศข่าวดี ทรงนำสิ่งดีๆมาให้เราอย่างต่อเนื่อง